วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงค่ะ ก็มาเริ่มชมกันเลยดีกว่านะคะ ด้านบนนะคะ ก็ยกซุ้มหัวสิงนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สลับแกะลายบ้างนะคะ ก็ดีไซน์สวยเก๋ดีนะคะ แล้วก็รอบตลับเนี่ยก็จะมีงานขึ้นเกลียว <laughs> ขึ้นงานขึ้นเกลียวสวยๆนะคะ นี่ แต่ก่อนเนี่ยถ้าสั่งทำงานแบบนี้จะต้องแพงแน่ๆนะคะ แต่ว่าเป็นนี้เป็นงานมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าสินะคะ ขึ้นเกลียวเอยไข่ปลาเอยนะคะ แล้วก็พ่นทรายเอยนะคะ ด้านข้างก็ปิดสนิทดีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันค่ะ ชืบ สวยงามนะคะ ได้ครบเลยทั้งแกะลายต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆนะคะ บานพับยาว สภาพดีนะคะ ใช้งานต่อได้ยาวๆเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนเขาตรงหัวนี่มีตอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยนะคะ ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็เปิดด้าน อ้า ลืมรีวิวด้านหลังนะคะ <laughs> เพลิน เพลินไปหน่อย ก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ คือใบไหน ใบนี้เนี่ย คือท่านไหนที่ไม่ชอบแบบแกะลายเยอะๆนะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ตอบโจทย์นะคะ ไม่น้อยแต่อะไรกันนะ เรียกว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไป <laughs> เริ่มเบลอแล้วตอนเนี้ยตอนดึกนะคะ นี่ ชึบ แล้วก็เปิดชมด้านในกันดีกว่านะคะ จะได้วัดขนาดเผื่อใส่รุ่นอื่นได้นะคะ ด้านในนะคะ ขนาดนะคะ ความกว้างที่ฐานของด้านในนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านใน สี่จุดสาม เซนนะคะ แล้วก็ปิด ชึบ แล้วก็ขนาดขนาดความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สองจุดสาม เซน แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนนั่นเองค่ะ แล้วใส่ห่วงน้องไปนะคะ ใบนี้เนี่ยหนักบาทกว่านะคะ น้ำหนักของเขานะคะ คือ สิบแปดจุดหนึ่งห้า กรัมนะคะ ก็ใส่เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่นะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงค่ะ ก็ถ้าไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ แอท ไซน์ TK หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ก็ร้านคินนะคะ อยู่ชั้นสาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน อยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็วันนี้ท่าน เอ่อ ท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ แวะมาได้ที่ร้านเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ